ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนที่เธอหายไปไม่ได้บอก เธอคงจะลืมว่าฉันเป็นใครแต่ลืมเธอไปไม่ได้หรอก เรายังไม่ได้เป็นแฟนแต่ให้ใครมาแทน เธอไม่ได้หรอก เรายังไม่ได้ทำตามที่แผนข้อความในอินสตาแกรมที่เธอไม่ได้ตอบ จะเดินกันไปต่อ มันคงจะเสียงตัน ตอนนั้นก็นึกไม่ออกว่าที่คำตอบกับความจริงมันเข้ามาเบียดบัง ตอนที่ได้เธอมากอดที่เคยบอกว่าเราจะเสี่ยงกัน แต่ว่าใจของฉันมันปอดก็รู้คำตอบแต่คงจะเกลียดกัน ขอโทษนะ ที่เคยบอกกับเธอจะรอตลอดไป เคยบอกกับเธอจะอยู่ไปตลอด จะไม่ไปกอดใคร ทุกอย่างที่เราได้ก่อกันมาตลอด ฉันไม่บอกใคร ขอโทษที่ดึงมากอดทั้งที่ก็รู้ว่ามันไม่ปลอดภัย ขอโทษจริงๆ แม่งฉันมันแย่เอง ขอโทษที่ดึงเธอกลับมาแน่ทั้งที่รู้แต่แรก แม่งฉันมันแย่เองจะมีเขาที่พร้อมเพรียบแต่ฉันก็เหี้ยเข้าไปแซ่เองเพลงที่เขียนให้เธอแล้วเธอฟังแล้วเธอบอกเพราะจังแต่ว่าฉันก็ดันบอกว่ามันก็แค่เพลงขอโทษจริงๆขอโทษแม่งทุกอย่าง ขอโทษที่เคยทำเธอยิ้มแต่สุดท้ายก็ทิ้งแม่งทุกอย่าง ขอโทษที่เคยทำเธอคิดแต่สุดท้ายก็ทิ้งแม่งทุกอย่าง ขอโทษที่เคยบอกว่าติดก็แค่อยากจะทิ้งแม่งทุกอย่าง ขอโทษ ขอโทษจริงๆ แม่งทุกอย่างเลยทุกอย่างที่ไม่เคยให้แต่ว่าเธอก็ให้ฉันมาแม่งทุกอย่างเลยขอโทษจริงๆขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เคยรับปากเธอแต่ไอเสียเนี่ยแม่งกระจอกมันโง่มันกากมันทำไม่ได้สักอย่างเลยเฮียแม่งโคตรเกลียดตัวเอง ฉันเข้าใจไปแล้ว ฉันได้เปลี่ยนเอง ฉันเสนียดเอง มันเน่าในไปแล้ว ฉันก็เพิ่งเข้าใจตอนเธอออกไป แบบว่าไกลไปแล้ว ถ้าความเหี้ยมันคาฉันจากข้างในตอนนี้คงตายไปแล้ว ขอโทษที ฉันไม่เคยคิดในตอนสายไปจริง ๆ เรื่องของเราที่โคตรจะคินฉันไม่เคยคิดขายไปจริง ๆ ได้แต่คิดภาพในตอนที่ยิ้มก็อยู่ไม่ไหวจริงๆได้แต่ด่าตัวเองตอนนี้ในตอนที่เธอหายไปจริงๆเธอเคยชอบตอนฉันยิ้มแต่ว่าตอนนี้เธอคงต้องคิดใหม่เราเคยนั่งด้วยกันตรงนั้นตรงนี้ เธอเคยมาชิดไหล่ตอนที่เธอได้ฟังเพลง Here With Me ของเดวิดที่ฉัน mix ใหม่ เธอบอกขอบคุณที่ฉันนั้น mix ให้เธอนั่งฟังแล้วก็ยิ้มใหญ่ เรื่องที่เราเคยคุยกันฉันอยากให้เป็นความทรงจำดีๆ ย้อนกลับไปฟังที่เคยคุยกันแต่ไม่ได้ทำมันจริง ๆ ขอโทษเธอสำหรับทุกอย่างฉันพูดจากปากนะฟังดีๆ ขอโทษเธอสำหรับทุกอย่างที่ขุดไว้แต่สุดท้ายก็พังจริงๆ ขอโทษที่เข้าไปในชีวิตทุกอย่างที่เรานั้นคิดกันใหญ่ ขอบคุณเธอทุกอย่างที่ยอมขอโทษสำหรับคำพูดปลอมที่ฉันคิดมาใส่ ที่เราเคยชมกันสองคนที่เราเคยยิ้มกันใหญ่งั้นชาตินี้ที่แม่งหมองมนชาติหน้าเราสองคนค่อยมายิ้มกันใหม่นะ แต่เราคงไม่เจอกันใหม่ และเรื่องนี้เราคงไม่คิดว่ามันจะจม เรื่องที่เราสองคนทำไปกันใหญ่ละเธอเคยซบตรงที่ไหล่ฉันเรื่องนี้ที่ไปกันใหญ่ และก็จะบอกให้เธอโชคดีต่อจากนี้ไปมีชีวิตที่ใหม่นะ